จริงๆจากคนที่เขามาดูเป็นครูเราอีกทอดหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่นะครับขอฝากแค่นี้ครับ
อืม ค่ะแล้วคุณพาได้อะไรคะจากการที่มาเรียนอาจารย์ ออกจากความรู้สึกจากใจพี่พาเลยอะ
อะใจจริงๆคือได้เยอะมากอย่างที่แบบพาไม่ได้รู้อะไรมา คือพาเรียนมาหลายที่นะคะแต่มันอย่างที่บอกอาจารย์ตั้งแต่ตอนแรกว่า
อือฮึค่ะ ค่ะ
คือก็ไม่ได้รู้แบบ ชัดเจนไม่รู้จริงไม่รู้อะไรจริงแต่พอมาเรียนวันนี้ก็คือรู้ทั้งเนินทั้งมีดาวตรงนี้เนิน เนินเนินศุกร์เนินศุกร์มี3ดาวอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
นะคะ เนินเสาร์เนินอะไรพวกเนี้ยแบบที่มีดาวมีดาวมีดาวที่อาจารย์บอกว่ามันจะช่วยเสริมอะไรบ้างเส้นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือการเรียนสักลายมือหรือเรียนการดูดวงลายมือ
ค่ะ
แล้วถ้าการสักนะคือการเรียนเอาเดี๋ยวก่อนการเรียนลายมือคือเรียนให้รู้
ค่ะรู้
อ่ เรียนรู้แต่การสักลายมือคือการแก้ไขและ
แก้ไข
เสริมจริงไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะแก้ยังไงเสริมอย่างไรนะคะ
ค่ะ
อันเป็นเรื่องของการแต่เราต้องรู้เส้นก่อนไหม
ค่ะเราต้องรู้เส้นก่อน
ถ้าเราไม่รู้เส้นเราจะสักได้ไหม
ไม่ได้
แก้ไม่ได้
ใช่
เราจะสักทำ pattern ได้ไหมพี่พา
ไม่ได้
ไม่สามารถนะ
ไม่สามารถ
จะมาเอาก๊อปปี้ตรงนี้ไปวางกับมือคนนั้นทุกๆคนต้องสักเหมือนกันไหม
ไม่ได้ ไม่เหมือนค่ะเพราะแต่ละคนลายมือไม่เหมือนกันไม่ได้
ไม่เหมือน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บางคนมีเส้นเยอะ
ใช่
บางคนมีเส้นน้อย
ใช่
บางคนถ้าสมมติว่าแก้คำว่าแก้ปุ๊บนี่เส้นเยอะแล้ว
ใช่เส้นเยอะจริงค่ะ
จริงไหมพี่พา แต่คนแก้ถ้าสมมติว่าเสริมเนี่ยโอ้เส้นมันน้อยละเพราะทุกเส้นดีหมด
ใช่ เส้นเดียว
จะไปทำให้มันวุ่นวายทำไมก็แก้ในจุดเสริมในจุดที่ควรจะทำ
ควรจะทำ
อายุสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
แล้วก็เพศวัยสำคัญไหม
ใช่
อาชีพสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะ
เห็นไหม
สำคัญทุกอย่าง
ทีนี้สมมติว่าสำคัญทุกอย่างถูกต้องแต่ทีนี้เสร็จปุ๊บถ้าสมมติว่าคนอายุสมมติว่าอายุกำลังทำงานวัยเลข3กำลังทำงานแล้วทีนี้เขากำลังสมมติว่าเขาทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆเห็นไหมเราก็จะไปสักดาวในเนินที่ควรจะทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใครมาก็จะสักดันทุลังเนินนั้นเลย
ก็สัก ใช่ใช่
จริงไหมคะ
จริงค่ะจริง
มันต้องรู้ว่าเราจะต้องทำตรงนี้ให้กับใคร
ใช่
หรือบางทีนักมวยจะมาสักลายมือ เราจะต้องไปสักเนินไหนคะอาจจะเป็นเนินอังคาร
อังคาร
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ต่อสู้
ต่อสู้ถ้านางงามมาสักนางมืออาจจะเป็นเนินอาทิตย์
อาทิตย์
เห็นไหม ถ้าคนแก่ล่ะอาจจะเป็นเนินพุธ
พุธ
เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าใครมาก็แบมาก็สักกันเลย
ก็ใช่
ไม่ใช่ถูกไหมคะ
ค่ะ
เราอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์น่ะ ไม่ได้เก่งอาจารย์นกแก้วพูดออกตัวเสมอๆว่าอาจารย์ไม่ได้เก่งเรื่องดูดวงลายมือ
ค่ะ
อาจารย์ถึงต้องเอาอาจารย์สุทินท่านมา
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าท่านอายุปาไป70กว่าแล้วเนี่ยท่านอยู่ในวงการนี้มา40ปี
ค่ะ
ท่านถึงรู้ละเอียด ไปดูคลิปท่านอ่ะกี่รอบกี่รอบพูดเรื่องเดิม
ละเอียดมาก
ละเอียดจริงๆแล้วอยู่เรื่องเดิมเลยนะ
ใช่
คนสังเกตคนพูดความจริงเขาจะพูดเรื่องเดิม
ค่ะ
วนเวียนอยู่ที่เดิมนั่นแหละจริงๆสังเกตได้เลยแล้วอาจารย์ศรัทธาของอาจารย์ท่านคือท่านจะโกหกไม่เป็น
ค่ะ
ท่านจะบอกเลยว่าอันนี้ก็คืออันนี้อันนั้นก็คืออันนั้น ดัดแปลงอะไรกันยังไงก็ทำกันไปแต่เท่าที่ท่านเรียนมาศาสตร์ของท่านมันเป็นแบบนี้
ค่ะ
เราจะมา adapt โดยการสักการแก้ ก็ทำกันไป
ค่ะ
แต่ที่แกสอนของแกมาเนี่ยคือแก คือไม่ใช่ว่าแค่ไปเรียนในหนังสือท่านน่ะ ไปสัมผัสแล้วก็ไปดูด้วยว่าเฮ้ยสมมติว่าคนตายตรงเนี้ยไปง้างมือมันดูสิมันตายโหงเนี่ยมือมันมีเส้นนี้ไหมมันมีจุดดำหรือเปล่าขนาดนั้นเลยนะ
อาใช่ใช่
คนทำขนาดนั้นนะเขาถึงได้เก่งขนาดนี้
ใช่เพราะอาจารย์บอกสอนจุดดำจุดแดงขึ้นตรงนี้มันคืออะไรอะไรอาจารย์บอกหมดเลย
มันหมายความว่ายังไง
ใช่
ดูสิ เราถึงเข้าใจคำว่าเรียน
ค่ะ
บางคนบอกว่าอาจารย์นกแก้วทำไมเรียนแพงจังพี่พาว่าแพงไหม
ไม่แพง ถูกมากนี่ยังโทรบอกเพื่อนเลยว่าถูกมากนะเธอมาเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
สองคนบอกว่ามาเรียนมาเรียน
เพราะพ่อเรียนกันอย่างนี้เลยจี้อย่างเงี้ยไม่ใช่เราเอาแพทเทิร์นง่ายๆแล้วมาโยนในเฟซไม่ใช่หรือมาโยนให้ไลน์ไปอ่านดูเปิดดูมันอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าเรียน
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
อย่างนั้นคือมันเป็นความรู้แบบทั่วๆไปอ่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้คือเจาะลึก
เจาะลึกใช่
แล้วเราเวลาเราไปสักเรามั่นใจไหมคะ
มั่นใจขึ้นเยอะ
เยอะไหม
เยอะ
ทั้งที่จริงๆพี่พาก็สักมาแล้วนะ
ก็สักมาแล้วค่ะ
แต่ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย
มันต้องมันต้องอีกอ่ะมันไม่ใช่ใช่
อีกนิดนึงอ่ะมันเหลืออะไรนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
มันเหลืออะไรอ่ะเพราะการคนที่มีครูบาอาจารย์หลายๆที่อาจารย์ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องดีมากและครูบาอาจารย์ทุกๆคนก็ต้องรู้สึกว่าอยากให้ลูกศิษย์
รู้สึกใช่
อยากให้เป็นอยากให้เขามีอาชีพอยากให้เขาเจริญ ในความรู้สึกของอาจารย์นกแก้วเนี่ยคืออาจารย์ไลฟ์สดประจำกับอาจารย์สุทิน
อืม
มีห่วงไหมคะพี่พางงมากเอ้าไลฟ์อัดวิดีโอได้ด้วยเหรอ
ถ่ายวิดีโอด้วยใช่ใช่
ได้เลย
อาจารย์ให้อัดหมดเลยทุกอย่างซึ่งดีมากเลยค่ะเขาโทรคุยกับเพื่อนบอกเพื่อนบอกว่ามาเรียนนะเขาให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะบอกเพื่อนถามเขาให้ถ่ายได้ด้วยเหรอบอกถ่ายเนี่ยตั้งแต่มานั่งเนี่ยถ่ายตลอดเลยแต่เธอต้องมาเรียนแล้วไปให้อาจารย์สอนก็ถึงจะรู้มันจะรู้จริงมันจะรู้มันจะแน่นกว่านี้
ได้
ใช่ค่ะก็เลยชวนเพื่อนมาเรียนด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ